สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
ถามว่ากินข้าวบ่กินเพิ่นว่า ไปซื้อ ไปกินข้าวเพิ่นน่ะพี่ดาวพี่
เริ่มเริ่มลอกแล้ว
ไม่ได้กินข้าวทั้งวันรู้ว่ามามา เพิ่นดูแลลุงยังไงไม่ทราบ บางคน
ของลุงมันจะลอกแล้ว มันเค็งจนสิลอกนะ
ที่หามือเนาะเชื่อมของมือมันก็ว้าย
เอาเงินอันห่อเงินจะที่อ่านกินหอดกระดาษ
เจ็บนะตรงแขน เอาแขนไป
เอาขนมมาให้ลุงกินได้ไหมมาต้อยเพิ่นเห็นอันนี้เพิ่นว่าขนมเอามาเลยขนม
ยังยังไหว
เพิ่นกินข้าวเพิ่นกิน
ต้องดูอาการในวันพรุ่งนี้
มา
ได้หรือเปล่า อ้าวได้เวลา โอ้ กับข้าวของเรานะอี
บอกใครเชียร์
บอกใครเชียวได้ยังไงเรียงเต็มโต๊ะแล้วบอกจะบอกใครเชียว
อ๋ออยู่อันนั้นอยู่จำปาดง อันอย่าบอกใครเชียร์
เออเพิ่นอยู่จะปาดง
ไอ้มาพี่เด้อ
คอยว่านางไก่จะได้สิ
มุมนี้แล้ววะแก้ว
แก้ววะ
นะคะกับข้าวนะคะ มีแกงปลา มีลวกผัก
เป็นนาดำนาเพลอบนแล้วว่าอาบจังไดนะ
อ้าวของใครนี่
ของกัปตัน
ทางไหน
แม่แม่ใหญ่มากินข้าวพ่อใหญ่มากินข้าวเร็ว
ต้องเอาอันนั้นมา
พี่เน่ง
มาเขียนนะ
ไอเดียเอ้ยไปเรียกแอซิดไหมลูก
งาคำใสว่านว่าน
เพิ่นหิวข้าวอยู่ได้
ว่านคน
ว่านซนว่านซน
ว่านคนขลอยนะ
ว่านว่านคลอด
เออเอามาให้เรา
จ้า
เอาเอาเป็นใบนะมาขัง
ไปเฮ็ดคอนเทนต์ย่างขี้หมา
เออน่าย่างย่างขี้หมานะเนาะ
ให้ลุงอันกระพันแขนนี่
ห้าเช้าสิย่างมื้อนี้เลยบ่ ห้าสิย่างตอนนี้เลยบ่กินข้าวอิ่ม
เอิญบ้านยังขยาดอกบ้านเจ้านะบ้านคอยเอิญบ้านขลอย
วานชน วานชน
โอ้เนาะเริ่มมาลงรอยกันแล้วเด้อ
ข้าวกินข้าว
แต่เว้นเลยเด้อ
พี่แอน
ตั้งแต่เว้นเหรอเด้อ
เรียกพี่แอนกินข้าว
มื้อนี้บ่ได้มาเด้อจะมาหาว่า
คลิปนี้
มาเด้อตั้งแต่
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียง
มาแม่พี่พี่มากินข้าว
เอายังตัด
ยับเข้าไป คือบ่ยังหัวติโตะ เอานางน้ำขอมาต่อย
เอาซ่อนเด้พี่
คงจะหิวข้าวเยอะ
เออบ่ได้เอิ้นตา
อืมเป็นพ่อพื้นนะพ่อพื้นมากินข้าวเลย
พ่อตาอยู่นะคะเนาะ
สดร้อนๆในแห้งเลยเนาะ
ก็กำลังกินข้าวนะคะ ลุงก็กำลังกินข้าว ช่างพง
แซ่บก็กินหลาย
ลุงช่างพงกับตัน
โอ้มัน
แล้วก็นุจ่าเอ็มนะคะกำลังกินข้าว
เจ้าก็ยากระดักกระดำกับงานหลาย
สมัครเดิน
ผู้ให้คนนุ่มผู้ เขาเฮ็ด
ๆนะลาบลาบนะกินกับไอ้ลวกนอขานะ
เราสื่อไม่อีก
เพิ่นเมื่อยเฮ็ดเวียก
คิดเลยคิดจะแล้ว
มาต่อยไปเอิ้นอยู่
ไอเดียพาเข้าไป
บอกไอเดียบอก
เอาท่านเปาไปกินข้าวเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าอาย
หากินน้ำหลังก็ได้เนาะพ่อ
มื้อนี้นะค่อยนะเข้าไปนะบ้านเจ้าอันอัน
บ้านเจ้าคนนะ
ลูกชายผู้ใหญ่
กินเลย
อะไรนะเอาสู้สายเท่าไหร่
ก็กันตะวัน
เท่าไหร่
ถ้าไม่ถูกก็ถุงละร้อย
มื้อค่ำด้วยกันนะฮะ ร้านช่างพงเหมือนเดิม
ไปทางใช่ไหมคะ
บอโอนจ้ะ
โอนแม่ทุกวันนี้ทันสมัยเนาะชาวบ้าน
พี่ชัยพี่ชัย ไอเดียไปเรียกลุงชัยหน่อยลูก
ต้มไก่
ยังบ่มามั้ง
ฮะ
ว้าว
พี่ชัยไม่อยู่ลูกกลับมา
ไปโรงพยาบาลออกไปโรงพยาบาลเป็นน้ำข่อยว่าวหรือว่าเนาะ
ว่าจังไรลุง
ขาดหามล่าหามตายเนาะ
จะวางไปเลี้ยงบาทนั่นเองล่ากับบ่ได้
วันนี้เด้อ
ตลาดต้ม
ผมบอกหรือยายา
เกือบบ่ได้ล่า
จกปึ๊กเลย
เหลือใครที่ยังไม่มา
ไม่ไม่เป็นไรเราเพื่อนรับไว้
เจ้าพงได้ยินไหมผมบอก ยา ปึ๊กเลย
เหยียบตรงริมมันใช่ไหม
ตรงกลางเลยแต่เด็กมันดื้นไปยังไม่ได้เชื่อม
มันไหลไหมเนาะ
ผมน่ะนั่งดู เฉย
โอ้ทำอะไรไม่ถูกอยู่ถือเหล็กอยู่
ยัง ไม่ได้ลงเลยไม่ได้นะเราเปิด
เขาพูดเหรอเขากำไร
เรานอน
นอนอีกแล้วเวลากินข้าวนะ
เราขั้นเมื่อยแล้วเราพูดดึก
มาเด้อมาเด้อ
เราดึก
ไปเอิญละมาไปเอิญละมากินต้มมะกอน
บอกลุงเรียกมากินข้าวก่อนต้มปลาคอ
โอ้จังนอนดอก
เอาเสือฝากหน่อย
ย่ำกินข้าวว่านอนมันยังไง
แอคซิสเป็นใจคือบ่มาก
อืม คิดอ่ะ
เราประมาณเราบ่อยากเราเราต้มวันอยู่
รถพ่วงอ้วนได้มาหอดเล่าจะย่างสามสั้นคุณ
นะครับตีกินข้าวด้วยกัน
ไม่ต้องแยกแล้วเพราะเจ้านี้นะคนละสามร้อย
อืมทางตั้มมาพอดี ไป เอาวงเอาวง ทางตั้มมาพอดีเข้าเลยครับ
เอาขยับ ขยับขยับที่เอากล้องเขาออก
หมดเนาะ ได้กินเยอะ
เอาเอา
รันปวด
อ๋อคันคันรถหุ้นนี่เขาบ่ค่อยกินข้าวมันบอกกินได้ครับ
กินนะครับ เขาเขามันไม่แปลงไรนะ ปรากฏการณ์
แม่หมดที่แน่นอน กินตะกรับเอาเนาะ
เออกินนะครับเอากินนะครับ กินแล้วครับ
ครับแม่ยางรถทัวร์แบบอยู่ รถทัวร์ยางรถยาง
ไอเดียวมันไม่เก็บมาได้
ไปเบิ่งเขาห้องเงินก็
ปฏิหารกับลุงพล
ว่าบ่ได้แล้วบ่มีเป็นเว้า เขียนเอา
ไปดูเงินก่อนนะคะ โอ้โห
มันน้อยอ่ะ
นี่
นั่นนะลูก ดึงดึงเอาให้มันสวยๆเป็นดอก
มันเป็นดอกน้อยน้องน้องไงทางปลายมัน
เขาก็ดึงออกนี่เราจึงดึงออกดอก
ฝึกไว้ฝึกไว้
เอาสองบอก
เอาสามชิ้นคนแล้ว
อย่าใส่สีเท้ากันเนี่ย
เออฮานามาต่อเอ็นนางงามแท้
มันตกที่อยู่ที่เดิมเคยผ่านนะ
มันสีเท้า
เออนั่นแหละลูกทำเงินล่ะ
สีเท้ามันก็มีเหมือน
เอาเฮ็ดไปไหนลูกอ่ะเบิ่งก่อน
ที่บ่หลายสี
โอ้ คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ